แต่เมื่อวานนี้เป็นเวลาของคุณชูวิทย์ กมลวืศิษฐ์คือเพิ่งไปฮะ
ค่ะ
ไปพร้อมกับคุณพงศักดิ์เรือนเงินสสบัญชีรายชื่ออีกคนหนึ่ง โดยเข้าไปแสดงตนต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทน คุณชูวิทย์เนี่ยเอาครอบครัวมาด้วยนะฮะก็คือ คุณตาการตาหรือตะ แล้วก็คุณต่อตระกูลหรือต่อกมลวืศิษฐ์ โดยได้รับความสนใจจากข้าราชการสื่อมวลชน ตามความคาดหมายอย่างที่เห็น เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ก่อนการแสดงตนนะฮะว่า สิบเก้า กรกฎาคมเป็นวันเกิดเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
สัญลักษณ์ของวาจาสิทธิ์ ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกได้รับการรับรองก็จะนำรูปหล่อองค์เจ้าแม่กวนอิมไปถวาย จากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าภาคภูมิใจซะยิ่งกว่าเป็นสมัยสสครั้งแรกในนามชาติไทย
อืม
เพราะว่าคราวนี้ได้คะแนนมากกว่าสมัยที่หาเสียงให้พรรคชาติไทยซะอีก
ค่ะ
นักข่าวถามว่าอยากทำงานในกรรมาธิการชุดไหน
คุณชูวิทย์ก็บอกว่าไม่สนใจงานกรรมาธิการ ไม่ขอไปแย่งกับใคร รู้ว่าคนที่มาเป็นกรรมาธิการเนี่ยต้องใช้สิทธิ์เพียงเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็เข้าไปเล่นการพนันในบ่อนคาสิโนเท่านั้นแหละ
เอา นะฮะ
อ่า
ขณะที่ก็พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ พรรคเพื่อไทยว่าที่รัฐบาลด้วย
ค่ะบอกว่าอย่าว่าผมสอนเลยนะกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างเช่นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเพิ่มเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยถ้าทำไม่ได้ก็ออกมายอมรับแล้วก็ออกมาขอโทษประชาชนซะเถอะว่าทำไม่ได้ว่าที่พูดไปเนี่ยหาเสียงเท่านั้นอย่าพูดตลบตะแลงประชาชนวันนี้ไม่ได้กินหญ้าคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะคะ
ช่วงที่สัมภาษณ์แล้วกลับออกมา
ฝั่งตรงข้ามรัฐสภา
นี่ฮะ มาทำพิธีตั้งแต่การ บูชาองค์เจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
ทำพิธีตัดไม้ข่มนามสาปแช่งสสที่ทุจริตคดโกง แล้วก็อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการเอามีดหมอมาทำพิธีสะกดด้วยนะฮะลองไปดูบรรยากาศดูฮะ
แล้วผมก็ กรีดไว้ให้ เพื่อให้เห็นว่าคนโกง จะเข้าไปในสภานี้ไม่ได้ เข้าได้ก็จะไม่มีความเจริญ จะไม่มีความสุขสงบ คนไหนที่คิดโกงกินภาษีอากรราษฎรงบประมาณกระทรวงต่างๆ คิด แล้วทำ ก็ขอให้บรรพบุรุษสาปแช่งขอให้ตกนรกหมกไหมชั่วกับชั่วกัน ทำกิจการใดก็ไม่มีรุ่งเรือง ชีวิตพบแต่ความวิบัติ
หันมาพูดทางนี้หน่อยพี่ชี้ไปหันมาพูดนี้หน่อยเจ๊
คุณอาจจะเห็นว่าผมไร้สาระแต่นี่แหละ นี่แหละก็คือวิธีการตัดไม้ข่มนามสสที่จะอนุมัติผ่านงบประมาณต่างๆดังนั้นใครที่เข้าประตูนี้ไปจิตใจบริสุทธิ์คิดดีกับประเทศชาติขออนุโมทนาขอให้ครอบครัวมีความสุขช็อกที่ผมเขียนเนี่ยเป็นทางเข้าพอดีผมดูมาแล้วผมเอาเข็มทิศมาวัด ผมจ้าง ซื้อแปะมาจากประเทศจีน